ทุกปีมาพี่เคยสารทรงชัยแจ้งข่าวงานบุญเพื่อสัมพันธ์ไมตรีร่วมกันเอ่ยบ่เคยเว้น ถือว่าเป็นเมืองน้องเคยไปมาดอกหาสู่พญาขอมเพิ่นสั่งกูหรือเพิ่นเริ่มผู้น้องบักเสียงน้อยขี้ไก่ขาง หรือเพิ่นว่าเมืองเสียงเหียนเก่าห่างบ่ให้ห่วมงานบุญเอาเมืองไผ่เมืองมันบ่ข่าวกันดอกคือเขา ทางสูงยางสีแก้วแถวเมืองหงเมืองทองพวกพี่น้องเคยไปห่วมฝนบ่ห้ำน้ำสร้างท่วมอันความเว้าพี่สั่งลืม ฟังไปบอนเมืองที่ตาแตกมางนาคมันกลวนเจาะเพราะว่าสาวนางเมืองไอ้คำบ่จำได้ เท้าพังเคเคยไปเยี่ยมแต่เขาตำบังไฟใหญ่ย่ำได้เห็นผาแดงเพิดเลยเริ่มนาคน้ำผู้เคยเว้าแต่เก่าหลังเฮ้ย ฟ้าสีข้ามมาเสนออีกครั้งคอยฟังบอนตอนสนุกอย่าฟ้าวพากันลุกว่าบ่ดีแต่ที่ตน ฟังผลงานขนาดเยี่ยมบ่แม่นของเทียมเทียมเป็นของแท้แต่ครั้งก่อน หลอนบ่มีนอบอนใด จงฟังไว้ โค สุคน เอ้ยจงฟังไว้ โคสุคนเด้อยาย ละนา ละนา
อติเตกาเลอดีตการได้ผ่านพ้นบุญกะจนจวนมาถึงอีกบ่หึงทันนานกะแม่นยาม หอมเต่า องค์พญาขอมเท่าพระไทยเหงาขอเป็นห่วงหาคนมาหลายหลวงย่านเช้าเมืองหลับตอนบ่เป็นก้าวเฮ็ดอย่างใด อีก3 วันประชาชนใหญ่น้อยสิเต่าแห่บังไฟแสนคนในแดนเมืองทองสิลังไหล พ่อผ่านน้ำ ในสนามที่จัดไว้ทั้งผามเพียงตะเกียงซองหลายหัวเมืองมาจับจองหาบนเศร้าบนยังกำลังทอนอังโฮม ฟังเสียงเฮินเนินกองกองปีตีสลับเสียงตะโพนพินแคนเนื้อกันเสียงเพียงฝ่า ม ประชาชนคุณค่าก็เตรียมตัวเอแต่งหาทั้งคิมและแป้งทาหน้าทาไม้กัน สมขบวนหมู่ฟอนกระจัดแจงแปลงแถวเป็นซุ้มไผ่ซุ้มมันสานันเนียงเสียงกอง ทั้งมือกองกระเตรียมพร้อมตัดผมจอนจอนกระเตียวจนเริ่มขี่เริ่มเหี่ยวไผกระปวดเจ้าเจ้าพ่อปานพำใส่นอง บางพองตัดกระดาษเอให้เป็นหุ่นมาประดับท่าสีดำเล่งลายกะพองโกนหัวล้น เป็นหัวโขนเขาเล่นในงานบุญบังไฟใหญ่ไก่มือมาดแล้วโอ้คนสิเต้า แม่นอังหอมโอ้ย ละนาม บุญกะไก่มอมือจอจนจวนมาถึงมาหนักใจน้ำข้นบอนสิมาห้อมเต่าเพราะเคยเอาเคยสร้างทุกปีมาบ่เคยขาดบัดหาไปชาติหน้าบุญสิคำซอยสู้ เอ๋เว้าบ่ท่านจบบันแม่นไผน้อเดินไวไว้เบิ่งไปมาคือน้องลาไส้เสียงเหียนแท้น้อ
ขอเดชะพระพี่เจ้าอ้ายพี่พญาขอม กระหม่อมฉันมาหาขอบว่าเครื่องใจแท้ พี่พระองค์ลืมน้องเสียงเหียนน้องชายพี่แล้วบ่จังบ่บอกข่าวให้บุญกะไก่บ่มา หรือว่าสั่งน้องชายลาบักเสียงเหียนแล้วบ่พี่จังบ่บอกให้หูในเรื่องบุญพี่เอ้ย
คือสิว่าจังสั้นน้อง ดูก่อนเสียงเหียนน้องของพี่ชายอย่าเฝ้าว่าพี่บ่สั่งน้องลาอย่ามาเว้าบ่แม่นแนว ตัวของพี่นี่ยังหักน้องแก้วบ่ได้เปลี่ยนแปรผันสายสัมพันธ์ทั้งสองเมืองยังเกี่ยวดองอยู่คือเขา บ่ได้เอาจดหมายน้อยงานบุญไปบอกข่าวบ่แม่นอายลืมข่าวแต่คิดว่าน้องคงสิหูเรื่องเอง ทุกปีมาอายบ่เคยบอกน้องก็ยังเฮ็ดบังไฟแสนเอามาโฮมกองบุญบ่ได้สูญสั่งอาย บ่ได้มาถามสอกคือพ่อใจน้องมาห่วมเฮาเป็นเสื้อพี่น้องอย่าถือเรื่องให้เดียงงอน มาปีนี้อายก็คิดว่าน้องคือสิห่วมอยู่คือหลังจังบ่มีสารตาไปส่งมา โอ้ยเสียงน้อง อย่าได้มองพระไทยเศร้ามาเอาบุญดอกคือเก่าเดือนหกเพ่งไก่มอแล โอ้ให้เสียงน้อง แม่นแห่มาเด้น้อง อี ละนาม
ดูลาจักรพรรดิราชไทยผู้เป็นใหญ่พญาขอม กระหม่อมฉันได้ฟังคำพี่พระองค์ได้ทรงตาน บอกถึงการข้าวกีบ่มีการได้ไปส่งน้องไปถามทางเมืองหงเมืองสงยางแก้วเอิงแต่เหิงแล้วพี่บ่ลืม ให้เมืองอื่นตำบังไฟอยู่เติมเติมสิมาแข่งพนันกันเอารางวัลคนสวยไอ้สมอนไปนอนสอน หลอนว่าไฟของเท้าเสียงเหียนในที่หนึ่งย่านทางพี่ใจบ่ถึงสิขืนคำว่าไหวบ่มีหายอายพนาง หรือหากว่า เป็นเพียงคำเก่าอ้างตัวคนอื่นให้มาหลายลองขยายความในส่วนกระใจเบิ่งดูอาย ขั้นมันเป็นตาได้สิเอาไฟดอกมาแข่งยานแต่มาแรงแรงอันเมื่อบานตั้งแต่มือ ลอยเสียขี้มือตั้งแต่คำจ๋าบัดว่าถึงยามมาสิว่าผมนี่เป็นน้อง บ่าวเมืองท้องสีแก้วเขาหมายใจสิเอาไอ น้องผู้อยู่ทางไกลยานแต่มาแรงแรง บักแตงสาง บ่ปงใบ บักแตงสางบ่ปงใบคำน้อยใน ละนา ละนา สร้างถนอพี่เอ๋ยแม่นบ่เข้าบ่เว้าน้องสิแต่งมาโฮมอยู่ดอกเพื่อว่าเสียประเพณีที่ได้ทำมาแล้ว ว่าพี่เอานางแก้วลูกสาวเดียวพอนั้นต่อแม่นอิหลีบ่ละอายหรือตัวเล่นให้ซากันซื่อๆบ่
เสี่ยงเหียนเอ้ยขั้นบ่จริงพี่บ่เว้าให้มันเก่าเสียสัญจาดอกหลา เป็นพญาข้องเมืองบ่หอนจ๋าคำเดียวแล้วแต่บุญผู้ใดสร้างสิเป็นผัวของนางไอดวงไผดีขาดสิได้สิย่อให้พี่บ่ขีนดอก
เห็นหน้ามาลายังอายว่าบายบายน้องลาก่อนน้องลาก่อน ละเชิญพระองค์ไปพักผ่อนนอนเอาแห้งแต่งขาจังมาพอมือแห่ไฟ บอกให้พวกไพบ้านเอาแป้งใส่ลงให้ให้ก็ทำบักษาโทท่ามวนกันดอกงันฟอน หมอลำก่อนหมอลำเรื่องแนวงันอันคนสาไปเอาฟ้าสีข้ามมาจะลองให้เคิกเคินบุญมีน้อยพิษสมัย บังไฟหมื่นพ่วมกำลังใส่โอเอแตงให้งามตากำลังจวนเวลาบอนสิจังให้ฟังไว้ ฟังบอนผาแดงให้พอเสียใจบังไฟสู่ว่าสิได้มอมสู่บังไฟเท้าผัดบ่ไป ฟ้าสีคำพ่วมกำลังรับชัยคันใดเต้าอย่าลืมมาเสียงคำพาเล่าเหียนก่อนเปลี่ยนสไตล์เอ้ยให้มาเฟิน ขึ้นมาเอาในข้านเขาของดีเฮาอย่าเฝ้าเบื่อโลกหลานมาดามเทือเพื่อสนองทุกทุกทานอันงานแล้วสิตาโหมือ ฝากในเด้อฝูงซ้ำเสือพี่น้องเก่าเฮาอีสานฝากผลงานเป็นแห่งใจเพชรสมัย บุญมีน้อย ได้กินก้อยหัวสันอย่าลืมมันเสือเขากำลำบ่สมนอคาจาง สิมาแก่ บาดหาลัง สิมาแก่ บาดหาลังศรัทธาฟัง ละนา
โอ้ย โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องลายขายหน้านนคุ้ยตูดอน ว่าสิได้บินก่อนทำบุญเฮือนแล้วก็แล้วสู่ขนเฮือนแล้วก็แล้วบ่มีมือ ได้ แต่คอย โอ้ยน้อ อันนี้ละยาพ่ออนิจจังสังขารใหญ่หมุนเวียนกายบ่ยังอยู่องค์สมเด็จบรมครูเทศนาบอกไว้พระธรรมเจ้าให้แต่งเอา ได้ยินบ่พุทธองค์เพิ่นกล่าวเอาสอนสั่งพระอานนท์อย่าพากันมัวเมาประมาทเลิงลืมเนื้อ จงเสือถือเอาไว้ในคำสอนกูพระบาทโลกธาตุใหญ่กูหวังบ่มีมันเที่ยงทน มนุษย์คนทั้งหลายมีความเกิดเป็นเบื้องต้นแล้วเจ็บแก่แปรผันหันไปลงในหลุมต้องจุ่มจม บ่ยังได้ ยามเมื่อไฟลามใหม่บ่โอยข้างแม่แต่น้อยอย่ามัวนั่งรอคอยเฝ้าทำเอาเถิดป่าเฮามาคาครัวแสวง อีกอย่างหนึ่งขั้นสิเปรียบแจ้งแจ้งโลกเขาอยู่ปัจจุบันมันคือกับโลงละครบอนแสดงไปนำเรื่อง สมมุติเป็นเมืองบานการเวลาผัดมาไหลทั้งเด็กน้อยและคนใหญ่ความตายมาไหลจ่อแม่นขอไว้กะบ่ฟัง ในตอนนี้หันมาเก้าบ่อนคังกษัตริย์นุ่มผาแดงแข้งหูฟังคนจ๋าได้สามาแต่ทางพุน บุญกะมาจวนไก่เสียวไฟเข้าไปแข่งห้ากาดได้จอมแพงสาวไอ้คำมาอยู่ซ้อนไปนอนรวม ห่วมผ้าไหม ใส่ห้องห้อง โอ้ย โอ้ยโอ้ย ละนอ เสนาเอ้ย เฝ้าตีกองลั่นข้องตื่นเป่าเช่าผาพง ให้เขาลงมาห้อมควงสนามย่ามนี่ หาเฮาเสียผ้าขบวนใหญ่ไปห้อมกันบ้านนางไอ บุญบังไฟมาหอดแล้วสูเจ้าให้ดวนมาเสนาเอ้ย
มาแล้วครับไปใส่มื้อนี้
ไปตีกองลั่นข้องเตือนเป่าพี่น้องเฮาสุขุสุคนเสียผ้าไปบ้านนางไอ
ครับ
ในตอนนี้ก่อนสิพาพ้นใหญ่กายผาพงไปขามทงพวกเขาอยู่เมืองหงทั้งเมืองทองแก้วไก่สิไปพุ่นก่อนเฮา พวกเสนาผัดผ้ากันก้าวยองให้สองเบิงบังไฟแสนหาสายแนนผาแดงสิแข่งเขา บ่มี ได้ ในตอนนี้ไทยคุณเอาบังไฟขึ้นมาเทียมแล้วขาอาดห่างเบิ่งทั้งหัวทั้งหางหูกันวันลูกโอสังอามโกคู่สุทาง เหลียวเบิ่งหางไม่กระปองเหรียญคอพ่อกำเกิงทั้งหัวตัวเราทิ้งกะงามดีกะมอมสูงบัดยาม พุง ขึ้นสูงสูงเด้อล่ะอย่าลงมาขายหน้าพี่ให้ได้ไอคนดีมาเป็นเมียอยู่สอนสิมีอ่อนเจ้าผู้เดียว แทกจากหัวมาสู่ไทย16คือพอดีบ่มีไผงามคือระวางหางที่วางบาง เพิ่นว่าคืบที่หนึ่งได้เป็นต่อบ่มีรอง คืบที่สองแม่นผู้ใดก็ยอมแพ้ คืบที่สามขึ้นแล้วลงมาแย่ฝูงคนดูอยู่ใต้ลาง คืบที่สี่ฝูงหมูสาวแม่ห้างได้แงนหน้าพอนำ คืบที่หาผ้ากันอกชอกช้ำพอแต่เครื่องเป็นผุยผงคนเขาเอาลงต้มกับพองเสียดอกเงิน ย้อน คืบที่หกตกลงดินแล้วโง่ขึ้นกายหัวคนให้แตกตื่นคืบที่เจ็ดไปลอยลอยอ่อนหน้าเขาเลยท่าต่อพนัน คืบที่แปดฟังเสียงดังจันจันจีนายลองอยู่ถึงหัวเห็นแต่คนขัวนัวไปเบื้องดาวอยู่ถึงฟ้า คืบที่เก้าผู้สาวลืมผืนผ้าโง่แง่และนำเบิงคืบที่10หางบ่ทันมุมข้างปัดหัวทิ่มอวยลง คืบ11เพิ่นว่าเบ็ดคงนงขามทงจนป่าควร คืบ12ผู้สาวส่วนเมื่อยามอยากห่วมนอนอยู่ใน หมู่ คืบ13จนพี่เน้นลืมผ้าอังสาขอบเฝ้าแลนคืบ14ฝูงแม่มันออกลูกน้อยพอเสียงฟองแตกกระจาย คืบ15พ่อแต่ย้ายจากทางผัดจาดทวนบ่เห็นควรจวนตาวันลงแรงจังอวยโง่คืนคง คืบ16เจ้าของตีอกโอฟังเสียงดังอยู่กับที มาตกโศกความบ่ดียันบ่มีโนบอนใด โอ้ยโอ้ยนางน้อยไอ้สมอนเขาพรพร โอ้ยเดือยายเอ้ย เสนาเอ้ย
โดย
บังไฟเฮาปีนี้มาตกโศกทางบดีแท้น
เป็นหยัง
อย่านแต่มีแนวเป็นบ่ได้เห็นนางน้อง หอนเสี่ยวลงแก่งานบุญผัดมาหอดย่านแต่จอดอยู่ข้างบ่มีได้ไอพะนางเด้นอ เป็นจังไดก็ไปเสียงล่องเบิงล่ะนอ
ครับ
ไป
ไปเสี่ยงดวงลองเบิ่ง
พี่น้องผู้ฟังเอ๋ยต่อจากนั้นบุญกะมาหอดไก่พญาใหญ่เมืองขอมเตือนหมู่ฝูงเสนาไพพ้นให้เตรียมพร้อม ฟังเสียงอึงขนิ่งกองจักเสียงกองและเสียงปีทั้งพองเมาพองฟอนเป็นก้อนกลุ่มขบวนเหลียวบังควนหมดกลุ่มเขาแห่บังไฟแสนจักสีเหลืองสีแดงแข่งกันจนนั่นกองมาตอนนี้หันมาจ่าถึงห้องพังขี้นาคหนุ่มหัวใจห่อนปานไฟสุมบุญเมืองค้นมาหอดไก่สิไปเยี่ยมเบิงพะนางเบิงกันนาพังขี้เอ่ย
เรามาวันนี้มองเห็นแสงอรุณขึ้นเป็นวันเพ็ญ15 ค่ำเดือนหกมาฝ่าตั้งเขาเมโคเต่าไกละออง ตนเหี่ยมพี่นับแต่ผัดผักน้องขนางไอใจกระสันนอนคืนฝันน้ำนางกอดแต่หมอน นอนเพิ่ม ฝันเห็นเธอตั้งหน้าขันตั้งตาหมดทุกตาเขียนรอยยิ้มแม่ขวัญตาพังคีนอนพวงเพิดหลับเมินว่าแม่นจริง ตนเหี่ยมพี่ลุกขึ้นมานั่งนิ่งสายตาสองมองจันกำลังใส่นวลนวลสาดแต่แสงลงตาย ลมมาตีใบพาวดาวหมูสั่งขึ้นพ้นป่านับแต่อายนี้มาหลายวันคืนได้แต่เศร้าขนิ่งเจ้าไอสมอน ไอ้นางเอ๋ยในชาตินี้ขันบ่ได้อยู่ซ้อนแม่แก้มอ่อนนวลตาวินบอกว่าดินเมืองขอมสิลมลงดอกเพหาง ตนของพี่สินำเพนำมางบ่ยอมวางให้คนอื่นไผสิบมาได้เลือนเป็นผัวนางก่อนอายอย่าหมายถอนบอนสิเห็น ยานหลายดียานน้องปราศจากเว้นบ่เป็นตองคือสายหลาบ่เป็นตาสิเหลียวบองละสองดู บักขี้อาย ความหมายใจสิไปรวมกันงานบุญบังไฟใหญ่ก่อนสิหนีเมืองไปจำต้องส่วนไฟฝ่ามาเป็นเพื่อน บ่องก่อนนา โอ้ย โอ้ยละนาง อนิจจาโตเป็นเสือหน้าข้าชาติต่ำไปหลงหมักสาวไอ้คำย่านบ่คือบ่ได้มาไว้ท่าเห็ดเมีย ย่านแต่เกลือบ่สมหม่ำแนวทองคำสิบ่สมขี่ตะกัวเอาละวะไผสิมาเป็นผัวบักพังขี้นาคน้ำสีน้ำมั่งให้มุนผงบัดนี้ถึงย่ำแล้วบุญบังไฟของนางไอมาเด้อฝูงไผ่ขาสิผ้าง่ายไปห่วมบุญเอาเสนาทั้งหลายเอ้ยรีบพากันเตรียมตนเด้อมื้อนี้สิพาออกจากบ้านไปเอาบุญบ้านของนางไอปุละเฮา